สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Redmi 12 5G ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ จากรุ่น สิบสอง สี่จี ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ มันอัปเกรดแค่ ห้าจี จริงหรอ กับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับ Redmi 12 5G นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาใช้คำว่าอัปเกรดจากรุ่น สิบสอง สี่จี นะครับ โดยตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ภายในกล่องนะครับ ในรุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยมีแค่แรม สี่ กิก แล้วก็ตัว ROM นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเท่านั้น ไม่มีรุ่นความจำอื่นนะครับ ข้างในแน่นอนครับ กล่องตรงนี้เนี่ยก็จะมีเข็มจิ้มถาดใส่ซิม มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีเคสมาให้ครับ เคสใสธรรมดานะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวที่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ข้างในตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเท่ากับว่าไม่ได้ให้หูฟังมานั่นเอง ตัวกล่องก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นๆกันต่อ สำหรับตัวเครื่องจะมาพร้อมกับขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็มี refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีกล้องอยู่ด้านหน้าตรงนี้ พร้อมกับระบบลำโพงนะครับสำหรับสนทนา แล้วก็มีปุ่มควบคุมของระบบบริการ Android อยู่ด้านล่าง เครื่องมีการติดฟิล์มมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แทบจะใช้คำว่าไม่ต้องติดฟิล์มอะไรให้มันวุ่นวายเลยครับ ส่วนรอบตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้เป็นช่องใส่ซิมการ์ด โดยซิมการ์ดของมันเป็นแบบ Dual SIM นะครับ ก็คือสามารถใส่ สองซิมได้ แล้วก็สามารถใส่ Micro เอส ดี ได้ และนี่ก็คือหน้าตาของถาดใส่ซิมจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนบนของตัวเครื่องจะมีช่องเสียบหูฟังมาให้ แต่ว่าไม่มีไมโครโฟนตัวที่สอง ดังนั้นช่องนี้ก็เลยจะเป็น ไอ อาร์ Buster สำหรับเป็นอินฟราเรดของตัวเครื่องนั่นเองครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีระบบสแกนลายนิ้วมือตรงนี้ แล้วก็เป็นปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง capture หน้าจอตรงนี้ หรือว่าจะใช้การปัดหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านล่างนะครับก็เลยจะมีไมโครโฟนมาให้ พร้อมกับ ยู เอส บี Type C ลำโพงขนาดใหญ่ ด้านหลังนะครับ เนื่องจากของเราที่ได้รับมาเป็นเครื่องสีขาวนะครับ ชื่อว่า Polar Silver นะครับ ก็เรียกได้ว่าสีนั้นค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีประกายแบบนี้นะครับ มีโลโก้ Redmi ห้าจี แล้วก็มีกล้องมาให้ สอง ตัวพร้อม แอล อี ดี Flash มาให้ แอล อี ดี Flash ค่อนข้างใหญ่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบเสียงกันดีกว่าครับว่า Redmi 12 5G นั้นให้ระบบเสียงเป็นอย่างไร สรุปเสียงเมื่อกี้นี้ก่อนเข้าฟีเจอร์นะครับลำโพงจะมีด้านล่างเพียงแค่จุดเดียวตรงนี้เท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเสียงนั้นอาจจะมีความกังวานอยู่ประมาณนึง แต่ว่าไม่ได้เป็นสเตอริโอมากมายนัก แต่เสียงค่อนข้างคมชัดอยู่นะครับ ทีนี้ในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ MIUI เวอร์ชันสิบสี่ แต่ระบบปฏิบัติการจริงเป็นอะไรเรามาดูกัน เป็น Android 13 แล้วนะครับ ฉะนั้น Redmi Note สิบสอง Series อย่าอิจฉานะครับ ก็เรียกได้ว่าในส่วนนี้ก็ออกแบบสอดรับกับตัวขุมพลังที่เรียกว่าค่อนข้างใหม่นะครับจะใช่ค่อนข้างดี มันก็ดีแหละครับ แต่ว่ามันก็ใหม่ด้วย ดังนั้นในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็โอเค แล้วก็มีโปรแกรมเช่นตัว Find Device นะฮะก็ของ Google ที่จะสามารถที่จะติดตั้งได้นะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมพวก YouTube พวก Tools ต่างๆนะครับ มีมาให้แบบครบครันไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลข เครื่องอัดเสียงนาฬิกา วิทยุ เอฟ เอ็ม มีมีรีโมทด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามือถือตัวนี้ไม่ได้ขาดอะไรเลยนะฮะ ในเรื่องของการทำงานแบบ multitasking นั้นเราก็สามารถจะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเราสามารถจะกดนี้นะครับ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันอื่น อย่างเช่นเอา YouTube ละกันเนี่ย สามารถที่เปิด YouTube ครึ่งจอแล้วก็อย่างอื่นครึ่งจอได้แบบนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ต่อมาเราก็ยังสามารถที่จะทำเป็น floating ก็คือบางแอปพลิเคชัน เช่นเราเปิด Chrome มาก่อน พอเปิด Chrome มาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ พอดีมันหน้าจอมันจะกลับด้าน เพราะว่าบางครั้งถ้าเราใช้งานแบบแนวนอนเนี้ย มันก็จะเป็นหน้าจอแบบกลับด้านนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ แล้วกดเป็น floating window นะครับ ก็คือเราสามารถกดนี้นะครับ แล้วก็ให้หน้าจอเป็นหน้าจอลอยแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าการทำงานของตัว ยู ไอ นั้นนะก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นพี่แต่อย่างใดนะครับ ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของทาง Xiaomi อยู่เหมือนเดิมครับ ก็คือใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน แต่โฆษณามีไหมก็อาจจะมีบ้าง ทั้งหมดก็สามารถลอง config แล้วก็ปิดดูได้ ส่วนในหน้าตั้งค่านะครับ เนี่ยก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ เป็น Quick Menu ส่วน Notification จะเป็นการปัดด้านซ้ายมือ ส่วนหน้า Setting จริงๆจะเป็นแบบนี้ ก็มีความที่ดูง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ซับซ้อนอะไรมาก ส่วนวิธี Capture หน้าจอนอกจาก สอง ปุ่มล่างครับ ก็คือปุ่ม power และปุ่มลดเสียง เราสามารถที่จะใช้ สาม หน้าจอ สาม นิ้วเนี่ยครับ ปัดอย่างนี้ แล้ว Capture หน้าจอได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถอัดเป็นวิดีโอได้ด้วยสำหรับสเปคกล้องของ Redmi 12 5G นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกกับเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี Flash รองรับการถ่ายวิดีโอที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ Time Lapse ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุด Full เอช ดี เช่นเดียวกัน สำหรับลูกเล่นกล้องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะมีโหมด Time Lapse ให้สามารถตั้งค่าได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดวิดีโอปกติ ซึ่งเราสามารถปรับเมนูต่างๆ ได้จากด้านบน การทำงานนั้นจะคล้ายๆกับ Xiaomi Pad หก นะครับ แล้วก็กล้องสามารถซูมได้สูงสุด สิบ เท่าแบบนี้ แล้วก็ยังมีโหมด Portrait โหมด Night ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ โหมดก็จะเป็น Simple Simple แบบนี้ ก็จะเป็นเช่นเดียวกับกล้องหน้า ดังนั้นเราก็เลยไม่ต้องให้คุณดูฟีเจอร์ของกล้องหน้านะครับ มันก็จะเป็นลักษณะใกล้เคียงกัน สามารถที่จะเบลอ แล้วก็เลือกได้ต่างๆมากมายนะครับ ทีนี้ไปดูภาพตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เพื่อให้ คุณได้เห็นว่า Redmi 12 5G นั้นกล้องออกมาเป็นอย่างไร สำหรับในเรื่องของตัวอย่างภาพนะครับ เนื่องจากเซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์เดียวกันกับ Redmi สิบสอง สี่จี แต่แค่ตัดเลนส์ Ultra Wide ออกนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการทดสอบกล้องอาจจะมีภาพที่น้อยกว่า แต่ยังคงซูมได้ สิบ เท่า แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ เช่นพวกอาหารอะไรเงี้ย ในการทำให้เกิดการละลายหลังยังคงทำได้อยู่ครับ แล้วก็ยังเก็บสีสันที่ดีสำหรับเลนส์หลักเพราะว่าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลก็ถือว่าคมชัดอยู่ ทั้งนี้ในเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อย อาจจะต้องมีการใช้โหมดที่เป็นโหมด Night เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งจะทำให้เก็บท้องฟ้าได้ดีมากขึ้น พอไม่ใช้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แน่นอนครับเราก็ให้คุณได้รับชมตัวอย่างภาพทั้งในเรื่องของกลางคืนซะเยอะนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เรียกได้ว่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ทำให้ในการเก็บรายละเอียดของแสงนั้นค่อนข้างดี ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็คือถ่ายและละลายหลังได้แบบนี้เลยครับ
สำหรับการซูมของ Redmi 12 5G นะครับ เราสามารถที่จะซูมแบบ toggle นะครับ โดยสามารถที่จะซูมได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ซูมได้สูงสุดเพียงแค่ หก เท่าแบบนี้ครับ
นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการถ่ายภาพพวกอาหารหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ค่อนข้างดี แม้ว่าลูกเล่นต่างๆ อาจจะใช้คำว่ามีน้อยไปหน่อย แต่ว่าพวกฟิลเตอร์ต่างๆ ก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่เก็บวิดีโอนั้นค่อนข้างที่จะดี ถ้ากดโฟกัสสักนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อย ก็ใช้คำว่ามีคุณภาพที่ ดี แต่ว่าในเรื่องของระบบการสั่นนั้นไม่ได้ติดตั้งมาให้ ทำให้ในเรื่องของการเดินถ่ายแบบนี้ มันเลยมีอาการสั่นๆนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของ Time Lapse มาให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
อันนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอกลางคืนในตัวของ Redmi สิบสอง ห้าจี นะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองครับ
สำหรับในเรื่องของสเปคนะครับ มาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon สี่ Gen หนึ่ง พร้อมกับ Adreno หกหนึ่งสาม ในตัวของ RAM มี RAM ทั้งหมด สี่ กิกะไบต์ แล้วก็ความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่มได้ด้วย Micro เอส ดี แล้วก็ยังรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เอ ซี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง จี พี เอส เอ จี พี เอส แล้วก็แน่นอนครับ ห้าจี พอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง นอกจากนี้ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ เช่นเดียวกัน ถือว่าสมบูรณ์แบบสำหรับมือถือระดับเริ่มต้นครับ
สำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ Geekbench หก ในตัว Redmi สิบสอง ห้าจี ทำได้ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คะแนน แล้วก็ Multi-Core ทำได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คะแนนนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น AnTuTu นะครับ AnTuTu ตอนนี้คือเครื่องมันจะโหลดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือสเปคมันไม่ได้เป็นสเปคตัวบนสุดนะครับ คะแนนทำได้ที่ สามแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คะแนน ต่อมานะครับก็คือ ทรี ดี Mark ทรี ดี Mark นะครับเราทดสอบทั้งหมดนะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีการ เรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีการบล็อกเกิดขึ้น ดังนั้น ถ้าพูดถึงความแรงของมันก็ถือว่า อ่าเป็นมือถือที่สมตัวแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้แรงจัดอะไรมากมาย ไปดูการเล่นเกมกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร สำหรับในส่วนของการควบคุมเกมนะครับ Redmi สิบสอง ห้าจี ไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะข้ามอย่างง่ายดายนะครับ ในส่วนนี้มาเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ โดยรอบนี้กับเกม Asphalt เก้า Legend และเกม Genshin Impact เช่นเคย โดยเกม Genshin Impact นั้น รอบนี้เราไม่ได้ปราณีเครื่องนะครับ เห็นเครื่องมันสเปคแบบ เหมือนจะน้อยๆ เราปรับสุดให้คุณดูว่าเล่นแล้วมันกระตุกเช่นไรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ไปดู Asphalt เก้า Legend ก่อนพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทดลองในการเข้าเกมเรียบร้อยนะครับ ภาพที่แสดงออกมาอยู่ที่ สามสิบ frame rate เราจะเล่นโดยใช้ระบบ Gesture นะครับ ตอนนี้ผมโยก Gesture แบบรอไปแล้ว ซึ่งภาพที่ออกมานะครับ ก็ยังโอเคอยู่ ถือว่าเป็นมือถือระดับ ใช้คำว่ากึ่งจะ entry level สำหรับตัว ห้าจี แล้วนะครับ แต่ที่จริงอะราคาเกือบ หกพัน เนี้ย ก็คือใช้คำว่า mid range ได้นะครับ ยัง mid range ได้อยู่ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการตอบสนองของขุมพลัง Snapdragon เจ็ด Gen สอง นะครับ ก็ยังคงใช้คำว่ารับได้นะครับสำหรับในตัวนี้ แล้วก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดสำหรับในการเล่นเกม แต่ว่าแค่เกมมันไม่ขึ้นเป็นตัว หกสิบ frame rate ให้ก็เท่านั้นเองครับ ที่เหลือก็ยังคงเล่นได้ปกติแหละ ผมก็ว่าอย่างนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของเกม Genshin Impact อย่างที่บอกไปครับ เกม Genshin Impact นั้นเราปรับสุดนะครับว่าผลที่ได้ออกมานั้นอ่ะจะเป็นเช่นไร พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
I summon thee!
Rain cutter. Huh? Huh. Time to act. Huh. Eyes on me!
Shouldn't let your guard down.
By royal decree!
As you wish, mein Fräulein.
อย่างที่ได้ทราบกันไปนะครับ ว่าการเชื่อมต่อของมือถือตัวนี้จะรองรับทั้ง ห้าจี Wi-Fi เอ ซี หรือ Wi-Fi ห้า แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม จี พี เอส เอ จี พี เอส มาแบบครบครัน ในเรื่องของการนำทางนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ Redmi สิบสอง ห้าจี นั้นสามารถที่จะทำได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะให้ข้อสังเกตนะครับ ภาพนี้ยังไม่ปรากฏ นั่นก็คือเรื่องของอ่าการเกิดอาการ Throttle ซี พี ยู หรืออาการที่เครื่อง Overheat นะครับ พอมันใช้งานไปสักพักแล้วเกิดโดนความร้อนกับอย่างเช่นหน้าจอ หรือโดนความร้อนจากแสงแดดเยอะเกินไป มันก็จะ Overheat ได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะเพิ่มความสะดวกสบาย โดยเฉพาะในเรื่องของการเชื่อมต่อด้วยความเร็วสูงกับ Wi-Fi นะครับ แต่ว่าความเร็วที่ว่านั้นอ่ะมันก็ทดสอบได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของมาตรฐานไม่ได้เป็น Wi-Fi หก ก็เลยทำให้ไม่สามารถรับอินเทอร์เน็ตด้วยความเร็วสูงได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราทดลองโดยการปิด เนื่องจากว่าเราใช้เครือข่ายเป็น ดี แท็ นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น ด้วยความเร็วของแพ็กเกจและข้อจำกัดต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณราวๆนี้ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการทดสอบ speed อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะไม่ได้สูงมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นคนที่สายใช้เน็ตความเร็วสูงอาจจะต้องแนะนำว่าต่อ Wi-Fi แล้วก็เน็ตแรงๆน่าจะดีกว่าครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ในการใช้งานนะครับ ก็คือเราพูดตั้งแต่การ unbox จนถึงตอนนี้ก็คือเราใช้ไปแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพบว่าถ้าเรามีการเล่นเกมแล้วก็ใช้งานที่เป็นแอปพลิเคชันหนักก็จะหมดเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นการใช้งานทั่วไปแอปพลิเคชันไม่ได้เน้นอะไรมากมายเน้นโทรเข้าโทรออก แล้วก็เน้น tethering นั้นนะสามารถที่จะใช้ข้ามวันได้นะครับแบตเตอรี่มีขนาด ห้าพัน เนี่ยครับรองรับกำลังชาร์จไฟสูงสุดที่ สิบแปด วัตต์ แล้วก็มีระบบเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการแบตเตอรี่ทั้งตัวของ battery saver นะครับประหยัดพลังงานประหยัดพลังงานขั้นสุด แล้วก็เรื่องของการทำงานต่างๆเป็นต้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะบอกว่าแบตเตอรี่อุณหภูมิเป็นยังไง การชาร์จของเราเกิดขึ้นกี่ครั้ง แอปพลิเคชันประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็รวมถึงตั้งเวลาเปิดปิดได้ แล้วก็รวมถึงจะตั้งอะไรต่างๆได้ เช่นกันเช่น ห้าจี Battery Saver นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่มากมาย เรียกได้ว่า Redmi ก็มีลูกเล่นแบตเตอรี่ช่วยในการทำให้ในการใช้งานของเรานั้นสามารถยืดอายุการใช้งานได้อีกครับ PC Mark ของ Redmi 12 5G ทำได้ที่ สิบห้า ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที กลายเป็นมือถือตัวนึงที่แบตเตอรี่อึดเอามากๆเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบการชาร์จกันว่ามันเป็นอย่างไร สำหรับที่ชาร์จก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่มีการบอกกำลังวัตต์ แต่ว่ากำลังวัตต์ที่แท้จริงของมันก็คือตามตรงนี้เลยครับ สิบแปด วัตต์นั่นเอง มันก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สิบแปด วัตต์ของมันจะขึ้นในการชาร์จอย่างไร สำหรับในการชาร์จเราก็แค่เสียบ ยู เอส บี เข้าไปแบบนี้ เมื่อมันขึ้นนะครับ มันขึ้นในลักษณะแบบนี้ มันจะขึ้นแค่ Quick Charge เท่านั้น นั่นหมายความว่าตัวเครื่องนั้นอ่ะ มันก็คือจะรองรับกำลังสุดๆอยู่ที่ประมาณช่วง สิบแปด วัตต์อย่างที่ได้บอกไป ดังนั้นเนี่ยความเร็วในการชาร์จสิ่งที่ได้นะครับ มาดูกัน มันจะขึ้นคำว่า Fast Charge เฉยๆ ปึ๊บ เดี๋ยวดูกันนะครับ มันจะขึ้นแค่แบบนี้ มันใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการชาร์จให้เต็มครับ สรุปนะครับสำหรับ Redmi 12 5G นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้อัปเกรดแค่เรื่อง ห้าจี เพียงเดียว ชิปเปลี่ยนไปทำให้ในเรื่องของประสิทธิภาพนั้นเพิ่มขึ้น แม้ว่าคะแนน benchmark อาจจะดูแบบหลอกๆว่า เอ้ย ไม่ได้แรงอะไรมากมายนัก แต่ที่จริงแล้วว่ามันมีประสิทธิภาพค่อนข้างดีใช้ได้อยู่เหมือนกันสำหรับในเรื่องของการเล่นเกม ส่วนกล้องนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้ดี แต่อาจจะดูธรรมดาไปสักนิดสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของคุณภาพกล้องนั้นอาจจะต้องเพิ่มเงินไปเอาตัว Redmi Note 12 5G นั้นน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าครับ อย่างไรก็ตามครับด้วยความที่ราคามันย่อมเยา แล้วก็แบตเตอรี่ที่อึดถึกทนขนาดนี้ นี่ก็คืออีกมือถือตัวหนึ่งที่ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากซื้อไว้สำรองก็เรียกได้ว่าไม่ขัดเขินแต่อย่างใดครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้สำหรับในการรีวิวตัวจริงนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash bigglive เช่นเคยครับ